สวัสดีค่ะ กีตาร์เองค่ะ ก็วันนี้ก็มาถ่ายให้ดูนะคะว่าที่ทำจดหมายวาเลนไทน์ทุกคนไปมีขั้นตอนยังไงบ้างนะคะ เริ่มแรกก็เริ่มด้วยการหวีผมทำไมก็ไม่รู้นะคะ ฉีดสเปรย์เตรียมของนะคะ ก็มีอุปกรณ์เครื่องเขียนต่างๆ แล้วก็มีที่รองตัดแล้วก็ไม้บรรทัดค่ะ สมุดนะคะ เอ่อ เป็นกระดาษที่จะเอามาเขียนจดหมายค่ะ กระดาษแข็ง กาวสองหน้า แล้วก็ซองน้ำตาลค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างจดหมายที่ทำเสร็จแล้วนะคะ นี่เปิดเข้ามาก็จะหน้าตาประมาณนี้ นี่แน่ น่ารักไหม ค่ะ ก็เริ่มแรกนะคะ มาเริ่มที่เลือกเพลงก่อนเลยค่ะ <laughs> ปลายฟืดยาดมชื่นใจจริงๆเลย ค่ะ เราก็มาเริ่มกันที่หนูจะร่างจดหมายไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าบางทีหนูไม่รู้ว่าจะเขียนเรียบเรียงยังไงนะคะ ก็เลยจะร่างจดหมายด้วยดินสอก่อนแผ่นนึงค่ะ ดูเหมือนแป๊บเดียวเนาะ จริงๆอ่ะ หนูร่างนานมากเลยนะ ประมาณแบบ ยี่สิบนาทีเลยอ่ะ <laughs> อ่ะ พอร่างเสร็จแล้วนะคะ ก็ฉีกออกมา <laughs> แล้วก็อันนี้จะเริ่มเขียนจริงนะคะ นี่ดึงแขนทีหนึ่ง สองที จะเริ่มเขียนแล้วนะ เออแล้วก็มีแวะเทียบสติกเกอร์ก่อน ทำไมก็ไม่รู้ <laughs> แทนที่จะเขียนให้เสร็จก่อน อันนี้หนูจะเริ่มเขียน เอ่อ ตามที่ร่างไว้ตอนแรกเลยนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็จะดึงกระดาษออกมานะคะ ตัดขอบแล้วก็จะมาตัดกระดาษแข็งนะคะ เอ่อ ที่หนูทำกระดาษแข็งติดกับกระดาษจดหมายอ่ะ เพราะว่าหนูอยากให้ทุกคนได้แบบว่าเก็บไว้นานๆหน่อยเนาะ อืม ก็เลยไม่อยากให้มันแบบว่าเปื่อยไวอะไรอย่างงี้ <laughs> ค่ะ ก็ตัดขอบนะคะ จัดการให้เรียบร้อยตลกตัวเองอ่ะ เล็งนานมากเลยอ่ะ <laughs> นี่สติกเกอร์นะคะ มีเจ้าหมีตัวน้อย อันนี้ก็จะแปะเป็นน้องหมีกับน้องต่าย น่ารักสุดๆ แล้วก็เติมสารพัดของกุ๊กกิ๊กนะคะ ทุกคนอาจจะคิดว่านี่เป็นจดหมายแถมสติกเกอร์ จริงๆไม่ใช่นะคะ จริงๆเป็นสติกเกอร์แถมข้อความนิดหน่อยค่ะ <laughs> แปะเยอะมากเลยอะ ไม่รู้ว่าชอบกันหรือเปล่า อ้าว ติดสติกเกอร์เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเก็บขอบของด้านหลังที่เป็นกระดาษแข็งนะคะ ก็จะเก็บขอบเก็บขอบ นิ้วอ้วน <laughs> เก็บขอบให้ครบสี่มุมเลย <laughs> ตลกนิ้วตัวเองเก็บขอบจัง เย้ เก็บขอบเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้ว แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นซองน้ำตาล คือหนูหาซื้อซองที่มันแบบว่าขนาดเล็กๆไม่ได้เลย ก็เลยจะมาตัดซองเองนะคะ อันที่หนูเอามาเทียบก็คืออันที่ตัดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็วัดขนาดแล้วก็ตัดเลย แล้วก็กรีดตรงปลายขึ้นมาประมาณ สองสาม นิ้วมั้งจำไม่ได้ พับรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็กรีดเลย <laughs> ติดกาวสองหน้านะคะ พอลอกเสร็จก็แปะขึ้นไป แล้วก็จะได้ขนาดที่เราต้องการแล้วนะ เย้ เรียบร้อยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ อ่ะ อันนี้คือ <laughs> อยากลองเป็นแบบว่านักแจกไพ่อะไรเงี้ย อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างเชกิที่หนูเซ็นเสร็จไปแล้วประมาณ สองสาม ใบ แล้วก็มาเริ่มเซ็นเชกิกันเลยค่ะ เชกิแต่ละใบอะหนูตั้งใจเซ็นมากจริงๆนะ แล้วก็ตอนเซ็นเนี่ย หนูก็จะดูก่อนว่าแบบเออเซ็นให้ใคร เออดูตามที่ออเดอร์มาไว้กับวงอะค่ะ แล้วก็เซ็นให้ ตอนเซ็นก็ใส่ความรักไปด้วยนะคะ อุ๊ย อยู่ดีๆมีทิชชู่โผล่มาได้ไงเนี่ย <laughs> ก็คือไม่ค่อยสบายนะคะ เป็นหวัดนั่นเองก็เลย <laughs> กลายเป็นน้องต้าหนวดขาว เออจริงๆ หนูสคริปต์แบบว่าหนูเร่งคลิปเยอะมากเลยอะ หนูเซ็นนานมาก เย้ แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ โอ้โห ก็หวังว่าจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ทำให้มาให้ดูกันเล่นๆนะ เย้ ขอบคุณที่รับชมค่ะ